สวัสดีพี่ชายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มันเอามาทำเมนูลาบนะบ่าวครับ ซ่า ซื้อเนื้อมาครับ ผักป้อม แล้วก็มีผักไผ่หอมด่วน วันนี้ไอ้บ่าวเขาจะมาทำซ่า ซ่าจิ๊นควาย มีพริก ลาบครับ นี่บ่าแขว่นนะ สูตรเจียงฮายใส่บ่าแขว่นนะ มีดีขมๆ ครับ 1 ขวด ครับ อันนี้เป๋นพี่ชายบ่าวป๋องครับ <laughs> พี่ชายของบ่าวป๋องครับ ซอยหอมแดง กระเทียม
นี่เลยครับ นี่เลยใส่ ครับ ต้มนะครับ คนละเมนูนะครับ ใส่เข้าไป ใส่
ผักไผ่หอมด่วน
นี่ผักไผ่ปลอดสาร จะมีหูแมง ได้เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ
ครับ วันนี้มีนึ่งข้าวเลยครับ นึ่ง ไปล้างน้ำมาเนาะ เมนูซ่าสูตรเจียงฮายเลย
นั่งไกลแห้งเลยเนี่ย
ครับ
นั่งไกลแห้งเลยเนี่ย
วันนี้มาทำลาบ มาทำซ่าบ้านป้อหลวง ลาบก็ต้องลาบแล้วบ่ไอ้บ่าว ซ่าอย่างเดียวพอบ่
ต้องโชว์ฝีมือก้า
อ๋อ ให้ผมโชว์ฝีมือ เออ ได้ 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 ครับ หั่นชิ้น
อ้าว
พอดี
ป้อหลวง พอดี ปนมีดมาแล้วนั่น
ป้อหลวง ไหนว่าป้อหลวง ครับผม ป้อหลวง
เข้าน้ำมาเด้ เอ๊ะ น้ำได้แล้วเหรอ
เครื่องในเนาะ เครื่องใน ต้องไปลวกกั๋นนะ
ลวกเนาะ
เอาลวก ลวก ต้มน้ำ ต้มน้ำ
ตับเนี่ยบ่ต้องลวกก็ได้
ลวกหมดเลย
ดิบๆ เลย เหมาะ
นะ ของสูตรป๋อง
เออ สูตรน้องนี่บ่ต้องอันลวกเนอะ
แบ่งเกิ่ง
ใส่ดิบเลยกิ๋นเลย
อันนี้แบ่งเกิ่งนะ นี่ของ ครับ ป๋องเยอะๆ หน่อย
ครับ ครับ
เอาอย่างไงมันดิบ
ตี้เหลือก็ลวกเลย ลวกเลยครับ
ลวกเลยเนาะ
ลวกเลยครับ
อันนี้ลวกเขาเนาะ
ครับ ลวกเลยครับ ยกเว้นตับ ผมต้องลวก ฝีมือบ่าวป๋องลาบเนาะ สุดยอดเลยครับเนาะ ครับ จิ๊นนี่แบบงามครับ งามมากเลยครับผม น้ำมันมีน้ำผสมนะครับ ครับ เอาใส่บ่าแขว่นเลย บ่าแขว่น พี่ชายเอาจะยำแล้วครับ
อันนี้เป็นมะแขว่นนะครับ
บ่าแขว่นเนาะ ครับ
ใส่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็พริกลาบเนาะ พริกลาบ พริกลาบตราอย่างนี้
ยี่ห้ออย่างผมครับ
ยี่ห้อตลาดนัด
ตลาดนัด ตลาดนัด ยี่ห้อตลาดนัดครับ
เออ เอาเปลี่ยนดีกว่า
แขว่น
จำเด้อ เจ้าเผ็ดก่อ เอาหลวง ก็หลวงกิ๋นเผ็ดได้ก่อ
เอาต๋ามสูตรพี่ชายเลยครับ ครับ สูตรเจียงฮายนะครับ เอามาลำ เลือดมีสองถุงพอดี อันนี้บ่าวป๋องเอาเลือดตี้ใส่ลาบเหมือนกั๋น บ่าวป๋องได้ซอยเครื่องในเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป๋นเครื่องในควายเราลวกมาครับ
สาม
นี่ครับ ดีดี ใส่น้ำพริกดี
เครื่องใน แล้วเครื่องใน นี่นะ ไม่เป็นไร บ้านๆเนาะ ใช้มือเอาเนาะ
ครับบ้านๆ บ้านๆ ครับ ครับ บ้านๆ ครับ ครับ เปิดต่อมรับรสก่อนเนาะ ซ่าอีก กินลาบต้องมีเติมสักหน่อยนะสักกรึบ
โอ้โห
สักกรึบครับ
ครับ
โอ้โห ผักกับงามขนาดเนาะ ก่อนเลย
อันนี้ดีครับ
ครับ อันนี้เป็นดีขวดครับ
เคี่ยวดี
อ๋อ ครับ
เกี๊ยวป่น อันนี้เกี๊ยวป่น
โอ้ ครับ
เกี๊ยวป่นเนาะ งามๆ เลย ผลิตไม้เลยพี่ชาย
เดี๋ยว
งามขนาด ผลิตไม้กับลาบ กับซ่า โอ้ เหมาะ
มาถึง ใส่ผักได้เลยครับ ครับ
บรรยากาศดีครับผม ครับ FC คนครับ
ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว
เอาแล้วนะ
ครับ กินกันครับพี่ชายครับ
อย่างนั้นเนี่ย อันนี้ลาบเนาะ
อันนี้ลาบครับพี่ชายครับ ลาบ
อันนี้ซ่าเนาะ
ลาบควาย
กินลาบกินซ่ามันต้องมีผัก
ครับ ผักกับเนาะ อ๋อ ว่าป้าป๋องจะลองชิมฝีมือพี่ชายครับ
อืม
ซ่า
ครับ
คุณไปได้
ซ่าควายเนาะ
ไปได้
จิ้นมันเหนียวมันน่ามะเขือสด
ครับ
มะม่วงก็หลายเต้าอยู่
มันแก่ต้องเลยต้องเปิด
แม่
ไม่เป็นไร
เจ้า
ค่ะ
จริงจริง
พ่อบอกกล้วยนะ มันกว้างอยู่
เนี่ยแต่คนชอบ
คนชอบเนาะ
กล้วยเนี่ย
มะเขือส้ม
เขือส้ม
เข้าก็บ่ค่อยไหว
ลองดู
กินผักหลาย
มะม่วงนะ แต่ว่า
ลำเหรอ
ส่วนมากก็แม่ก็มาเก็บไปขายเนาะ
เดี๋ยวน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาให้หน่อยก็ดี
ถ้ามีน้ำปลาใส่แนะนำ ครับ ลำ
เครื่องเทศมันจะนักหน่อย มีตะไคร้ มี
ครับ
หนวดกรอบ
คนเนี้ยก็หลายเนาะ คนข้างเนี้ย
ก็ต้องนะ
ครับผม น้องบอกเคยไปนะ น้องเคยลองไป
อ้อมสวย อ้อมยัง
บ่ใช่
เห็นจีนหมู่นี้มันต้องกินผักเยอะ
แม่น ถ้าลูกไม่สวยนะจ๊ะ อ้อมไม่สวยมาถึงบ้าน อ้อม
เวลากิ๋นลาบกิ๋นซ่า FC คนตี้ ครับ เฮาก็ต้องสกึบนะ <laughs> สักกึบหนึ่ง
แก้วสวย
แก้วสวยนะครับ
หวายกะ
ครับ แก้วหวาย <laughs> แต่นั่นไม่ใช่ไง
โอ้ นึกว่าหวาย
กินลาบกินซ่ามันต้องมีเครื่องดื่ม กับเหมาะๆครับ พี่ชาย
แม่นอยู่ กินเผ็ด ต้อง
ครับ
มะลิ้นไหม้บ้านเฮา
ครับ มะลิ้นไหม้มันขม
นะ เผ็ด ครับ ขมเผ็ด
ครับ ขม
ถ้าภาษากลางเปิ้นฮ้องหยังก็
อัน เพกาเหรอ
อ๋อ เพกา
เพกา ครับ
ภาษาเมืองเฮา
ลิ้นไหม้ ครับ ภาษาไทยครับ เพกา เพกา
นั่นลำก่อ
ลำครับ
ใส่ไอ้
หยัง
ปลาจ่อม
เหมาะอยู่ครับ พี่ชาย ลำอยู่ ครับ
อันนี้ครับ กินดิบทั้งนั้นนะ
อันนี้เป็นปลาดิบ ปลาดิบ
ปลาจ่อมปลาดิบ
ครับ เขาใส่พริกผสมไปนะ ครับ อันนี้ขิงเนาะ ข่า ข่าขิงเหรอ ขิง ขิงนะ สิ ขิง
กินแปลกๆ อะ
ครับ
ใครบ่เคยกินนะๆ
กินแปลก
กินแปลกมาก เดี๋ยวหมดนะผม
ครับ หมดแน่นอนครับ หมดแน่นอน
หมดนะ
วันนี้พี่เดินทางมาไกลเนาะ ครับ เดินทางจากเชียงรายมาประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ครับ เกือบ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ทางมันคดเคี้ยวเนาะ
คดเคี้ยวนะ ถ้ามีโอกาสจะขึ้นไปหาครับ ไปแอ่วหาครับผม ครับ จะไปรีวิวอันสวน ครับ
ไป ไป
ครับ พี่ชายปลูกก็อันนี้ก็มะแตงนะ
แตงมัน
เป็นไร่มะแตง ครับ ถ้ามีโอกาสครับ บ่าวป๋องจะไปอันถ่ายคลิปครับ ไปรีวิวสวนพี่ชายครับ ปลูกมะแตงบวบตี้เจียงฮาย ชมคลิปบ่าวป๋องตวยครับผม ชมคลิปบ่าวป๋องครับ
ป๋องจะไปหื้อความฮู้กะ
ครับ บ่าวป๋องจะไปหื้อความฮู้พี่ๆ เอฟซีทุกคนครับ
เรื่องการทำไร่ทำสวน
ทำสวนครับ
เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่า
ครับ
มะแตงกับมะบวบ
ครับ
เนี่ยจะได้
นี่จะได้นะ บ่าวป๋องจะให้พี่ชายแนะนำครับว่า ครับ วิธีทำสวน วิธีปลูกบะแตง ปลูกบะบวบ ครับ เดี๋ยวให้พี่ชายแนะนำครับ ว่าจะทำอย่างไรเนาะ ถ้ากำปิดคลิปนะ มา ครับ
เอาละ เยี่ยม
ครับผม ขอขอบคุณ FC ครับทุกคนครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ I love you big much ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ